สวัสดีกันด้วยนะครับ มาสำหรับ คลิปนี้เรามาดูรถแบคโฮสีส้มๆกันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งในนาม ของเขาคือ ดูซันนะครับ หรือดูสัน ดูซันนะครับ ดูซัน วันนี้จะมาใน สเกลหนึ่งต่อสี่สิบนะครับ มาดูรอบๆกล่องของเขานะครับ ว่ารุ่นนี้เขาจะมี อะไรมาให้บ้างนะครับ ในกล่องมีลวดลายยังไงนะครับ บางคนชอบ ชอบกล่องนะครับ ว่างั้นเถอะ อาจจะไม่ชอบตัวรถแมคโครก็ได้นะ <laughs> เซลเซล โอเค มาในสเกลหนึ่งต่อสี่สิบนะครับ อ่า ก็ลวดลายกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ เตรียมมาวัด ให้ดูแล้วมาใน อ่า รุ่น ดี เอ็กซ์ สองสองห้า LCA นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เปิดกล่องให้ดูนะครับผม แกะกล่องมาเลย ชึบ หนึ่งต่อสี่สิบก็จะคัน ใหญ่หน่อยนะครับ อ่า โอเค เก็บไว้ก่อน ไม่แน่ใจว่าจะ สว่างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ่ายตอนกลางคืนรู้สึกมืดๆยังไงไม่รู้ โอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่า ผมหมุนให้ดู หนึ่งรอบนะครับ รู้สึกว่าไฟจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เดี๋ยวลองเอาแสงกล้องขึ้นนะครับ จะช่วยได้หรือเปล่า โอเค นะครับ มาดูวัสดุนะครับผม วัสดุ เริ่มจากแท็กเลย รุ่นนี้เป็นราคาประหยัดนะครับ จะเป็นแท็กพลาสติกนะ แท็กพลาสติก แต่ก็เลื่อนได้เหมือนจริงนะครับ เลื่อนได้เหมือนจริง แท็กตึงเลยนะครับ แท็กตึง อ่า หมุนได้คล่องตัว รู้สึกว่าหมุนได้คล่องตัวกว่าเหล็ก อีกนะครับ เพราะว่ามัน เหมือนมันไม่ทำสีแบบฝืดๆมาเลยนะครับ ไม่ได้ทำสีแบบฝืดๆ ว่าเหล็กถ้าผ่านการทำสีแล้วมันจะเหนียวนะครับ นี่หมายตัวนี้คือเขาทำแบบ เป็นสีนี้มาเลยนะครับหล่อเป็นสีนี้มาเลย กับพลาสติกก็จะมีข้อดี อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งจะไม่ขาดนะครับขาดยากนะครับแต่ก็ถ้าใครซื้อไปให้บุตรหลานเล่นนะครับลูกหลานอย่างเงี้ย ก็ ขาดแน่นอนครับผม <laughs> ขาดแน่นอนเพราะว่าจะโดนไถอย่างนี้นะครับไปกับพื้น ซึ่งถลอกปอกเปิกแล้วก็ขาดแตกแน่นอนนะครับสำหรับ ใครที่จะซื้อไปให้เด็กๆเล่นนะครับผมอ่า ส่วนอย่างอื่นนะครับเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ หน้าตาก็คล้ายๆที่อยู่ในท้องถนนเรานะครับ ที่อยู่ในสายงานตาม ที่เราขับผ่านนะครับเจอก็ DOOSAN ก็จะเป็นพวกตัวนี้แหละ นะ โอเคก็อาจจะมีมากมายหลายรุ่นนะครับผมไม่ได้เจาะจงว่า ทุกคันจะเป็นรุ่นนี้นะครับ มีหม้อกรองอากาศมี ท่อควันนะครับดู เหมือนจริงหมดเลยนะครับผม นี่ สายร้อยไฮดรอลิกครับงานถือว่างานละเอียดนะครับงานละเอียด อ่า ดูนะครับสติกเกอร์เอ้ยไม่ใช่สติกเกอร์สกรีนนะครับเป็นงานสกรีน อ่า ส่วน เป็นเหล็กหมดเลยขยับได้หมดเลยนะครับ อ่าขยับได้หมดบุ้งกี arm boom arm บุ้งกีไฮอ่ากระบอกไฮดรอลิกอย่างเงี้ยก็ยืดเข้ายืดออกได้เหมือนกันหมดนะครับ ทุกตัวนะครับ กระบอกไฮดรอลิกสี่ตัวเนี่ยจะยืดได้เหมือนกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมดูว่า มันสามารถเปิดได้ไหม รุ่นนี้จะเปิดไม่ได้นะครับจะ fix เลย นะ อาจจะมีกระจก มองข้างหลังให้ด้วยนะครับผม เอวสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ นี่อ่ะผม มาเช็คขนาดให้นะครับว่าหนึ่งต่อสี่สิบเนี่ย มันจะกว้างยาวสูงขนาดไหนนะครับ ที่ความยาวของแท็กนะครับ แท็กจะไม่สุดข้างหน้าจะเลื่อมออกมาแล้วก็ข้างหลังจะไม่สุด อ่าไม่สุดก้นนะครับอยู่ที่สิบเอ็ดเซนครึ่ง ถ้าวัดจากหน้าประตูถึงหลังนะครับก็จะอยู่ที่สิบเซนนะครับผมสิบเซนนิดๆความสูงจากพื้นถึงหัวเก๋ง อยู่ที่เจ็ดเซนเกือบครึ่งนะ เจ็ดเซนสามมิลประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าวัดให้บุ้งกีตั้งตรงนะครับ บุ้งกีตั้งตรงอาร์มตั้งตรงนะครับจากหลังถึง ถึงอาร์มนะครับจะอยู่ที่ยี่สิบสองเซน นะครับผม ถ้าตั้งตรงอย่างนี้เรา วัดนะครับ ถึงข้างบนสัน สันอาร์มอย่างเงี้ยนะครับอยู่ที่สิบสองเซน นะครับ มิติด้านกว้างนะครับนี่คือหนึ่งต่อสี่สิบนะครับผม ช่วงกว้างของตัวรถนะครับอยู่ที่เจ็ดเซนนะครับผม เจ็ดเซนประมาณเจ็ดเซนนะครับถ้าแท็ก ความกว้างของแท็กจะอ้วนกว่านะครับ เจ็ดเซนนิดๆกับเจ็ดเซนสองมิลสามมิลนะครับมันจะอ้วนอ้วนกว่า แท็กจะอ้วนกว่าตัวรถนะครับผมจะใหญ่กว่าตัวรถ โอเคประมาณนี้นะครับผมถ้าใครมีข้อสงสัยยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอยากถามอยากพูดคุยในด้านไหนนะครับพูดคุยกันมาได้เลยใน Facebook Fanpage หรือว่าจะใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผม อ่าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อที่จะ รับฟังข่าวสารของเราว่าจะมีตัวใหม่ๆอะไรอัปเดตหรือว่าบอกเรากัน ถึงข่าวสารเข้ามาได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ